โอ้ตะเงียบกูสวยเนี่ย โอ้นี่แม่ชี
เอาสักโลนึงเอาสักโลนึงดีวะ
เตินเถิดแม่ชีอยู่ที่ไหน
ไม่ลงนี่เหรอเอาเลยดิ
เนี่ยลงจำจำจำ
งัดเลยรออะไรวะหืม
เฮ้ยหนอวะ
ตลอด
เฮ้ยเฮ้ยท่ามันจะหน้าตาดีเว้ย
รีบไปรีบไปรีบไป
เฮ้ยไอ้เกม
หืมกลิ่นมาก
เอากล้องไปเก็บก่อนเร็ว
โคตรแรง
ก็เสลอก็เห็นเข้าไปดึงตัวผมออกคนเดียวแรงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหนี่อ่ะ
ไปเลยไป
ลี่เนี่ยโอ้โห สุดๆเลยว่ะ
โอ้มารอเลยตั้งหยิบดิเออหยิบเพิ่มมึงละ
ไอ้จริงวะ
เออ
โอ้โหพี่เติม
เฮ้ยแกรถกูไปไหนวะเนี่ย
เติมเติมมีเรื่องแล้ว
อยู่กูอยู่กู
โอ้โหพันเหยินด้วยดูดิ
ดึงเลยดึงเลย
โดราดินโญ่เนี่ย
ดึงเลยแม่งติดมือเนี่ยอื
เหี้ยอืม
ไอ้นายมึง
โอ้โหมีร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเว้ยแบงค์ร้อย
เหม็นมือแน่ เท่าไหร่วะ
ใบเดียวเองอะ
อืม
มีฟอนหรือเปล่าวะ
ไม่มีแล้วโอ้โห
ผมว่ารีบไปดีกว่าวะ
นึกว่าจะรวย
ซื้อบุหรี่
โอนเงินผ่านมือถือดีกว่า ไม่น่ากลัว เอ็ม ทู เอ็ม โอนเงินให้กันผ่านมือถือ